ฟิวเจอร์จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสิริพรสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะเราคุยกันค้างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าถ้าราคาทองคำนั้นสามารถผ่าน 1,580 ขึ้นมาได้ ก็จะมีทิศทางที่ดี สรุปแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้
ค่ะตอนนี้เองอะนะคะราคาทองคำวันนี้ก็พยายามจะขึ้นไปยืนเหนือระดับประมาณ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะแต่ว่ายังไม่สามารถยืนได้นะคะก็มีแรงเทขายออกมา
ค่ะ อืม
เล็กน้อยนะคะแต่ว่าเรามองว่ากรอบในสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ 1,560 เหรียญจนถึง 1,640 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือเป็นจุดสูงสุดเดิมในสัปดาห์ที่แล้วที่มีแรงเทขายออกมานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างในคืนนี้เองอาจจะได้เห็นการย่อตัวแต่เรามองว่าน่าจะไม่เกินที่ระดับประมาณ
อืม
1,585 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์น่าจะรับอยู่นะคะ
ค่ะ
โดยที่กรอบด้านบนเนี่ยคืนนี้เรามองอยู่ที่ 1,609 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
อือฮึ 1,609 เหรียญเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือกรอบในวันนี้จะอยู่ที่ระดับ
อือฮึ
1,585 เหรียญจนถึง 1,609 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ แบบนี้ยังไงคะในเรื่องของการที่สเปนได้รับวงเงินช่วยเหลือจากทางยูโรโซนนั้นไม่สามารถที่จะผลักราคาทองคำได้มากกว่านี้แล้วเหรอคะ
มองว่าไม่มากนักนะคะในตอนนี้แต่ยังไงก็ตามเนี่ยค่ะ เหตุการณ์ของฝั่งยุโรปเองเนี่ยก็ยังแนะนำให้นักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็จะค่อนข้างส่งผลกับในเรื่องของค่าเงินยูโรแต่ว่าอาจจะส่งผลกับตัวราคาทองคำในทางอ้อมอาจจะไม่ชัดเจนเหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมาที่เวลายูโรขึ้นทองขึ้นยูโรลงทองลงค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะ เรื่องของกรีซก็เช่นเดียวกันไหมคะ หรือว่ายังเป็นปัจจัยสำคัญอยู่สำหรับการเลือกตั้งซ่อมครั้งใหม่ในช่วงของปลายสัปดาห์นี้
ค่ะยังต้องติดตามด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็จะส่งผลกับในเรื่องของราคาทองคำด้วยเช่นกันค่ะ
อือฮึนะคะ ทั้งสองส่วนนี้ก็สเปนก็เรียกว่ารับข่าวมาบ้างเล็กน้อยแล้ว ส่วนกรีซเองก็ต้องรอช่วงปลายสัปดาห์
ใช่ค่ะ ค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของผลการเลือกตั้งค่ะ
นอกจากนี้ ค่ะ อือฮึนอกจากนี้ยังมีปัจจัยตัวอื่นอย่างเช่นทางฝั่งของสหรัฐเราต้องติดตามอะไรบ้างไหมคะ
ฝั่งสหรัฐเองนะคะก็ยังต้องติดตามอยู่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์เองนะคะที่ส่งผลกระทบกับในเรื่องของค่าเงินบาทด้วยอย่างช่วงที่ผ่านมาค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ
ค่ะ
ทำให้ค่าเงินบาทของเรายังอยู่ในทิศทางที่แข็งค่าก็คือซึ่งแข็งค่าทั้งภูมิภาคด้วยเช่นกันนะคะนี้ก็จะส่งผลกับราคาทองในบ้านเราที่เป็นราคาเงินบาทนะคะแต่ว่าในปัจจัยสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีข่าวของทางสหรัฐอเมริกาอาทิเช่นพรุ่งนี้ก็จะมี
ค่ะ อือฮึ
ตัวเลขขาดดุลงบประมาณของเดือนพฤษภาคมนะคะอาจจะยังต้องติดตามด้วยเหมือนกันซึ่งเราคาดว่าน่าจะส่งผลลบกับราคาทองคำค่ะ
อืมค่ะ นะคะ สุดท้ายนี้อยากคุณฐิภาค่ะ พูดเรื่องของกลยุทธ์ในคืนนี้กันหน่อยแล้วกันค่ะ
ค่ะแนะนำนะคะว่าถ้ามีการย่อตัวลงมานะคะแถวๆระดับประมาณ 1,585 เหรียญเข้าซื้อทำกำไรนะคะแต่ว่าถ้ามีการย่อลงมาอีกเรามองรับที่
อือฮึ
2 อยู่ที่ระดับ 1,575 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็
ค่ะ
ยังถือว่าเป็นจุดซื้อสำหรับทำกำไรระยะสั้นได้ แต่จุด cut loss ก็คือถ้าต่ำ 1,565 ถ้าต่ำกว่านั้นนะคะ แนะเป็นจุด cut loss นะคะ
อืม
แล้วก็โดยการ rebound ขึ้นมาแถวๆประมาณ 1,609 เหรียญแนะนำเป็นจุดขายจุดแรก แล้วก็
ค่ะ
จุดที่ 2 1,610 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณทิพา
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของทองคำรวมถึงเรื่องหุ้นต่างๆเราก็พูดคุยกันไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะอย่างที่ได้เรียนไว้ค่ะมีช่วงสำคัญที่เราจัดขึ้นมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะค่ะสำหรับเรื่องของเทศกาลฟุตบอลยูโร